สวัสดีค่ะ <coughs> อยู่กับช่องพลาย นี่เอาตะโขออกได้มึงหนึ่ง
โอ้โห
อ่ะ พลทิพย์เขาก็ไม่ยอมนะคะพลทิพย์ พลายโค้กจะมาแย่งก็หันหน้าหนีอย่างเดียว กินกันคนละครั้งสายยางมีอันเดียวเบ่งๆกันก่อน พลายโค้กให้เมียกับลูกก่อน นั่น <laughs> โดนพลทิพย์กัดเอามือ เนื้อมือด้วนไม่โลอีกต่างหากทีนี้ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทาง นานแล้วไม่ได้ไปผูกที่แปลงปลูกหญ้า เดี๋ยวจะเอาไปผูกไว้ที่แปลงปลูกหญ้านะคะวันนี้เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกโอ้ตกเนี่ยอย่างหนักเลยนะคะฟ้าร้อง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพลายโค้ก เมื่อวานนี้ก็ ช่วงเช้านะคะช่วงเช้าควานไม่อยู่ เดี๋ยวจะพูดเรื่องพลายโค้กให้ฟัง เมื่อวานก็แม่ควานก็เก็บบริเวณของพังพลทิพย์นะคะพลทิพย์จะผูกไว้นู่นข้างหลังพลายโค้กนะคะส่วนพลายโค้กก็จะผูกไว้หลักตรงนี้ ก็เมื่อวานเก็บกวาดของพลทิพย์เสร็จแล้วเราก็เดินอ้อมข้างหลังไปข้างหลังทางนู้นนะคะ พลายโค้กตั้งหลัก หันหน้าวิ่งมาใส่แม่ควาน เพิ่นว่าแม่ควานก็ตกใจนิดนึงนะคะแต่โซ่ดีดีที่โซ่สั้นแถมเมื่อวานไม่ได้ใส่ปลอกขา อาการมันชักจะเป็นยังไงพายโค้กนี่ให้กินหญ้ากินอ้อยทุกวัน ยังจะมา เล่นงานแม่ควานอีก ควานไม่อยู่ก็อย่างนี้นะคะนี่แหละนะคะพายโค้กสุดยอด
น้ำมีกาคุณชูมีเสือบะไม่ต้อง
วิ่งพุ่งมาอย่างแรงเลยแต่โซ่สั้นดีหน่อยโซ่สั้น พายโค้กเขาว่าอยากลองใจแม่ควานดูว่า กล้าหรือเปล่าเขาว่า โอ้ยตัวก็สูงงาก็ยาว
ใครจะไม่กลัว
ใครจะไม่กลัว <laughs> ต้องโดนตีสักหน่อยพายโค้กนี่
วัน
ถ้าไม่ตีไม่ได้เขาจะไม่กลัวแม่ควาน
วันนั้นพ่อถือหอบไปมัดโซ่
ต้อง
แล้วไง เอา
ป้าเมย์เอาขามาทำแก้ม
มาทางนี้ก่อน
ตูดก็แค่
แล้ว
ไหน
มันโดนนิดเดียว
อ่ะ อย่าเพิ่งทะเลาะกันนะสวัสดีหรือยังนี่ เมื่อเช้าก็ได้ขนมก้านมะยเอ้ยก้านมะขามไปคนละ 2-3 ครั้ง กินข้าวหม้อเดียวกันยังกัดกันเหมือนหมาอีก
พี่อามี่ จะบอกอะไรให้
โอ้ยอย่าพูดมากมันไปถ่ายช้าไป
แก้มเอาหมอนไปนอนแล้วหลังจากนั้นพี่บามี่เอาขามาผลัก
ไปเลยไป ไม่ต้องฟังหรอก
โอ้เนาะ
ไม่ต้องฟังหรอก
พูดด้วยยังมีเสียงสองด้วยน้องเปี้ยมบุ๋ม
ไม่ต้องฟังหรอก
สรุปแล้วก็ผิดพอๆกัน
ไม่ผิด
ป้าไม่ผิดว่าทำหนู
โอ้ยพรทิพย์ยังไม่อิ่มอีกบ่พรทิพย์
ว่าอยู่ทำไมตัว
กินนานแล้วนะนี่พรทิพย์ ตอนนี้ก็เต็มทุกส่วนเลยนะคะพรทิพย์แบบ
โปเตมัสโปเตมัสที่ยังกับ
สุดยอดมากไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งเลย นี่เวลาควานอยู่เขาก็นิสัยดีนะคะพลายโค้ก ถ้าเกิดว่าเขารู้นะคะว่าควานอยู่ไม่อยู่นี่ ถ้าควานไม่อยู่นี่จะเกเรหน่อยเกเรกับ แม่ควาน สูงขนาดนี้งายาวขนาดนี้ใครเขาจะไม่กลัวเดินก้าวเดียวก็ถึงแล้วนี่พลายโค้กนี่ ขามาถึงก่อนงาอีก
อย่างนี้
ปอนดิบโดนตุตะตุตะเหมือนกับฮิปโป
คนให้กินทุกวันยังจะทำใส่อีก ไปย้อนไปดูคลิปที่ตอนพลายโค้กเขาห่วงน้องมิ้นนะคะนั่นแบบนั้นแหละเขากระโดดใส่ควานอ้อยังไงเขาก็กระโดดใส่แม่ควานแบบนั้นเลยนะคะเพราะว่า เขาไม่ได้ใส่ปลอกขาจะเร็วมากช้างเชือก ช้างพลายนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ปลอกขานี่จะเร็วมาก ไม่ได้ผูกสองขา จะเร็วมากเพราะฉะนั้นช้างพลายนี้ พยายามที่ต้องใส่ปลอกขาบ่อยๆนะคะ
สองหาง หา
มันขอโทษแล้วนะ
<laughs> ขอโทษแล้วบ่นี่ ฮะ ว่าจะไม่ให้อ้อยกินให้พรทิพย์กินให้มองหน้าพรทิพย์กินสักหน่อยแต่ก็ทำไม่ได้
หูกลางข้างหนึ่งพายครู แปลกประหลาดจัง
เมื่อวานนี้เห็น เขาเห็นแม่ควานถือหอนะคะหูนี่จะกับ แบบจะสะบัดเร็วมากสะบัดเร็วมากกว่านี้นะคะหูเมื่อวานนี้เขาคือแบบว่าเขาบ่งบอกว่าเขาจะพร้อมพุ่งชนแม่ควานอย่างเดียว
ดูอยากไอ้ฟ้าไปดู
แม่ควานก็เลยต้องถอยหลักถอยตั้งหลักใหม่ก่อน
จับไฟฟ้าได้ด้วย
โอ้อิ่มแล้วบอกพรทิพย์อุ้ยเนาะกว่าจะอิ่มได้
คนสวยมากเลยอะฟ้าดูฟ้าคนสวยจัง
สุดยอดพรทิพย์กินน้ำนานมาก กินน้ำไป5 นาทีเลยพรทิพย์นี่ กลัวคือนี่
ยังไปสู่ไปด้วย
พรทิพย์ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วพรทิพย์ดูดินเต็มเลยเมื่อคืนนี้สงสัยจะปลาโคลน
จับไม่ได้
อะไร
นี่มาดูไก่ของน้องปั๊มมี่นะคะไก่อะไรไม่มีหาง <laughs> นี่ไก่อะไรไม่มีหางไม่ได้ตัดหางนะคะนี่ไก่อะไรไม่มีหาง มีตัวอื่นนี่มีหางหมดนะคะมีตัวเดียวนี่ไม่มีหางนี่
เขาเรียกว่าไก่ตัวพิเศษ
ไก่ตัวพิเศษห้ามกิน
อาบน้ำอาบน้ำเตรียมพร้อมในการเดินทาง พรทิพย์ของเรา เต็มทุกส่วน17 เดือนแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อาบูเดโบระวังมันพี่ใส่พี่แบมมี่นะ
มี FC หลายท่านถามนะคะว่าพรทิพย์จะคลอดตัวไหนก็ให้คำตอบไม่ได้นะคะนี่ช้างแต่ละเชือกนี้ บางเชือกก็19 20 เดือนก็คลอดนะคะนี่ มาเริ่มเลยพรทิพย์มาดูข้างหลังนะคะบั้นท้ายพรทิพย์กับบั้นท้ายพายโค้ก สูงมาก สูงจนควานถึงหลังคา บ้านพรทิพย์เลยนะคะนี่ ดู
นาบุเลตาปฏิโมยังตะกุติกาตัปปิดา
เฮ้เวลาช้างขี้ใครมีความสามารถเอาหัวไปให้ ช้างขี้ใส่หัว
ไม่มีใครเอาให้
<laughs>
อึก่อนอ่ะ อึนะ
แก้มบุ๋มหัวหักแน่นอนเลย
ถ้าเกิด
ขี้ก้อนมันเริ่ม
ถ้าเกิดเป็นหน้านะดังยุบอะ
ถูกกันแล้วถูกกันแล้วเมื่อกี้กัดกันอยู่เลย
นาบุเลตาปฏิโม้ยัง
โอ ดินเต็มเลย
นาบุเลตาปฏิโมยังนะโมตัสสะนัปปิดาอาบูเดโปตังนะโมตัสสะ นาบุเลตาปฏิโมยัง
ฝนตกแล้วเข้าสู่หน้าฝนแล้วหญ้าก็จะได้เขียว
นาบุเลตาปฏิโมยัง
ไม่รู้ว่าวันนี้จะนอนไหนนี่ไพโคกับพรทิพย์นี่
อยู่อำเภออันนี้จังเลยทำไมเพราะไม่ตกอ่ะ
ต้องรอดูรอดู
นาบุเลตาปฏิโมยังตบิตังกา
เป็นไรอย่าร้องอยู่นั่นเลย
นัปปิดาอาบูเดโปตังนะโมตัสสะ
ไปหาไอ้ฟ้าดีกว่า ฟ้า ฟ้ากลับ
พรทิพย์พร้อมเดินทางแล้วเขาว่า อยากจะเดินทาง หลายวันแล้วอยากจะออกกำลังกายบ้างอยู่แต่กับที่เดิมๆพรทิพย์เขาเบื่อเขาว่า ไพโคมาจะเอ จะเออยู่โอ้ กระโดดตั้งได้ใกล้เถอะสร้างอยู่ห่างกันหน่อย ดินเต็มเลยพรทิพย์ พายโค้งนี่จะเป็นผู้นำทางนะคะเพราะว่าพรทิพย์นี้สายตา พิการทางสายตานะคะตามองไม่เห็นทั้งสองข้างต้องมี สามี พาไป
เป็นมาเป็นทอมแอนเจอรี่เลยเมื่อกี้
ผูกที่อื่นๆนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีพายโค้กก็ควานโอ๊ตนี่แหละจะเป็นผู้นำทางนะคะ ไปซ้ายไปขวา อันนี้ไปกับพายโค้กพายโค้กดึงไปอย่างเดียวนะคะนี่ไม่รู้เขาพาไปไหนก็ไปกับเขาหมด ไปทุกที่ที่มีทางพายโค้กว่า ทางไหนตันก็ไปไม่ได้
ไปด้วย
ไปด้วย พลที่ว่าโอ้ยอยากจะออกจากบ้าน อยากจะ ไปผูกแปลงปลูกหญ้านานแล้วอยู่บ้านหลายวันแล้วหนวกหูน้องแก้มบุ๋มร้องไห้
ระวังโดนละไฟโคกตาคุกใส่
<laughs> ระวังโดนพลายโค้กตะครุบใส่เขา <laughs> ตะครุบยังไงเขาไม่
ไม่กล้าทำหรอก
ตะครุบยังไงไม่เห็นบอกใครอยู่บนหัวช้างนั่น
ถ้าตะครุบพรทิพย์ก็จะหงายเงิบเลย
<laughs>
<laughs>
ดูมีการไปแย่งอีกคนที่
ของตัวเอง
มันน้อย
กิน ของตัวเองก็เหลืออยู่น่ะ
เย็นชื่นใจ
หนาวบุลตาตาตาปนี้มันยังไม่อะตา
นี่ไปไหนไม่สะดวกนะคะเด็กๆยังไม่เปิดเทอม ไม่ได้ไปขี่ช้างชมทุ่งเลย มีปิด อ๋อยัง โอ้พรทิพย์ก็ส่งขาเป็นด้วยนี่
นึกว่าจะทำไม่ได้เพราะตัวเองอ้วน
ขึ้นทางพายโคกลงทางพรทิพย์
<laughs>
แฉะหมดแล้วแฉะหมดแล้ว
โอ้ยหาความรักความเมตตา
ไปถูต้นไม้ไปถูต้นไม้ที่แปลงปลูกหญ้า
กว่าจะไปถึงก็ตัวแห้งก่อนนั่น
นี่เมื่อวานไปตัดหญ้านะคะเห็นช้างของควานเต้ย
อีกแล้ว
บุญส่งน้ำอ้อยแล้วก็อีกเชือกหนึ่งมีทั้งหมด3เชือก ค่ำแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ค่ำนี้ จะแกล้งควานเต้ยไปเอาช้างไปผูกที่อื่นเลยเมื่อวานไปตัดหญ้าค่ำหน่อย เลยไม่ได้แกล้งเลย รอ
ร้อนพรุ่งนี้
ไม่รู้วันไหน <laughs> ต้องรอไปอีกนาน
อย่าไปแกล้งเขา
โอ้ขัดหน้าขัดตาก่อนพลายโค้ก ดินเต็มเลย
เล่นแต่ดิน
เขาเคลียร์กันหน้าดูเลยพลายโค้กแอนพันพรทิพย์
อันพันคน
คอเคลียร์เรื่องกินโอ้ เอาออกมาจากตะงอยแล้ว น้องแก้มบุ๋มวนเวียน
คนแปลกหน้ามาก
วนเวียนวนเวียน
อยากขึ้น <laughs>
ขัดงาด้วย น้องแก้มบุ๋มขัดงาไหมนี่
ต้องหล่อๆไปสวนไปแปลงปลูกยา
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา <laughs> โอ้เย็นแล้วเย็นชื่นใจพร้อมที่จะเดินทางแล้วพรทิพย์ว่า
บ้านชัยโอนั่น
มีการจะเอาที่ไผ่โคกไหนจะได้เขา ปิดน้ำลูกไปปิดน้ำไปแล้วไปแล้ว
นู่น หอกินหมดแล้ว
อพรทิพย์สวัสดีค่ะไผ่โคกสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับโอ้เสียงไม่ออกค่ะพรทิพย์โอ้ยดูไผ่โคก สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ขอโทษแม่คอหรือยังนั้นไพโค
ขอโทษแม่ควานหรือยังน้องแก้มบุ๋มว่า ไผ่โคกว่าขอโทษแล้วถ้าเกิดไม่ขอโทษจะได้กินอ้อยบอกเขาว่า ไปแล้วน้องแก้มบุ๋มมานี่วะ
กระโดดขึ้นงา
กระโดดขึ้นงา ทางแน่ทางแน่ ไปแล้ว อ้าวพายโคกดึงภรรยาไปลูกไปให้ถูกทาง อาบน้ำยังไงเหลือตูดไม่เปียกพลทิพย์
กระโดดขึ้นหลังคอนคนที่
โอ้ไปแล้วนะคะไปแล้วก็ ขอบคุณทุกๆกำลังโอ้พลทิพย์ยกสองขาสิลูกไหวไหม ไหวไหมไหวไหมยกสองขาไหวไหมนี่
เลยไม่เปียกเลย
รักเล่ไม่เปียกเขาว่ารักเล่ไม่เปียก ตูดก็ไม่เปียกนั่นพลทิพย์นั่น
ในตูดไม่เปียก
พายโคกไปแล้วพลทิพย์พลทิพย์ว่าขออีกหน่อย
อุ้ยเอาหน้ามุดเข้าไปเลยเคี้ยวเลยอะ
โอ้ ได้แล้วไปแล้วทีนี้ไปจริงๆแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขี่ขี่ขี่ จับหาง
อ้าวสู้ๆพลทิพย์สู้ๆอยู่แปลงปลูกหญ้าดีกว่าสบาย ค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังใจนะคะสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะไปแล้วโอ้บายบายนุ่นทางนู้น บายบาย